สวัสดีครับ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจนะครับวันนี้พาทุกคนมาที่ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีงานเมืองกาแฟและดอกเสี้ยวเที่ยวเทพเสด็จครั้งที่ 9 นะครับกาแฟของเทพเสด็จจะเด็ดแค่ไหนนะครับดอกเสี้ยวที่นี่จะสวยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปชมกันครับ ที่ตำบลเทพเสด็จตอนนี้นะครับใครที่ขึ้นมาช่วงนี้ก็จะเห็นดอกเสี้ยวแบบนี้นะครับบานอยู่ตามเส้นทางที่จะขึ้นมาเทพเสด็จเนี่ยเรียกว่าทั้งเส้นทางเลยนะครับคือดอกเสี้ยวเนี่ยนะครับจะบานในช่วงของปลายกุมภาถึงต้นมีนานะครับก็จะมีอายุอยู่ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์นะครับใครที่จะขึ้นมาเที่ยวปีนี้ไม่ทันนะครับปีหน้าลองวางแผนดูแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขามีงานกาแฟนะครับเรื่องของการมาชมดอกเสี้ยวสวยๆที่เทพเสด็จด้วยครับ พูดถึงที่เทพเสด็จนะครับที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อแล้วก็ใครๆก็อยากมานะครับเพราะว่าด้วยภูมิทัศน์ที่สวยงามของเทพเสด็จนะครับที่นี่เนี่ยอยู่กลางป่านะครับแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมีลำธารที่ไหลตลอดทั้งหมู่บ้านที่นี่นะครับจึงเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของที่เทพเสด็จที่นี่นะครับและที่สำคัญนะครับช่วงนี้เนี่ยเขามีเรื่องของงานกาแฟเทพเสด็จนะครับกาแฟเทพเสด็จเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกาแฟที่มีคุณภาพอีกที่หนึ่งของเชียงใหม่เลยนะครับอบจ.เชียงใหม่เนี่ยก็เข้ามาสนับสนุนตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูผลผลิตกาแฟดีๆของเทพเสด็จกันครับ และนี่นะครับผมก็อยู่กับสาวๆเทพเสด็จที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โดยในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มอบงบประมาณ 100,000 บาท ในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับกาแฟทั้งหมดเลยนะครับจะมีเรื่องของการมาออกบูธออกร้านนะมีการเสวนาเรื่องของกาแฟนะครับนำกาแฟรสชาติดีๆของเทพเสด็จเนี่ยมาให้ชิมด้วยเดี๋ยวไปดูกันทางนู้นครับ ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับเทพเสด็จนี่คือคำตอบเลยครับถ้าเกิดมาเที่ยวเชียงใหม่นะต้องขึ้นมาชิมกาแฟที่นี่ดูครับ มาเที่ยวที่งานนี้ที่เทพเสด็จนะครับเรียกว่าได้ชิมกาแฟแบบจุใจเลยนะครับ จะมีบูธกาแฟที่มาสาธิตแล้วก็ให้เราชิมได้ฟรีนะครับ ใครชอบรสไหนนี้ก็เลือกเอาได้เลยนะฮะ ตอนนี้เดินมาอยู่ที่กลุ่มกาแฟเทพเสด็จนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อจรูญแสงสงวนครับ
ครับ
ก็ทำกาแฟอยู่ที่บนตำบลเทพเสด็จเนี่ยครับ
กลุ่มกาแฟเทพเสด็จนี้เขายังไงทำงานหรือว่ารวมกลุ่มกันยังไงครับ
อ๋อกลุ่มกาแฟเทพเสด็จเท่าที่ได้พูดคุยกับน้องๆแล้วก็ทีมงาน
อืม ครับ
ทีมที่ทำกาแฟทั้งเกษตรกรเองหรือว่าทั้งน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย
อืม อืม
ก็มุ่งเน้นไปทางยกระดับคุณภาพกาแฟเป็นหลัก
อืม ครับ
เพื่อให้ได้มูลค่าของกาแฟ
อืม
ที่ดีขึ้นมีรายได้มากที่รายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าต้นทุนก็ค่อนข้างที่จะสูง
อ่า ครับ
การทำกาแฟ เพื่อให้มีคุณภาพ
อืม
สูงขึ้นเนี่ยก็สามารถแลกกับมูลค่าของกาแฟที่เราสามารถขายให้แก่ผู้บริโภค
อืม อืม
ที่มีราคาขึ้นได้ครับ
อืมวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และที่สำคัญนะครับอบจ.เชียงใหม่เนี่ยเข้ามาในเรื่องของสนับสนุนงานนี้ในการประกวดกาแฟที่นี่ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเขามีการประกวดกาแฟอะไรบ้างคุณภาพของกาแฟที่นี่เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้พาทุกคนมาอยู่ในโซนของการประกวดนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เข้ามาสนับสนุนนะครับทั้งเรื่องในการประกวดอาหารพื้นเมืองนะครับเมล็ดกาแฟด้านหลังแล้วก็ดอกเอื้องหงทองที่นี่ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงครับมา และนี่ก็คือบรรยากาศการท่องเที่ยวที่ตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับและใครที่พลาดมาเที่ยวในปีนี้นะครับก็สามารถที่จะวางแผนมาเที่ยวกันได้ในปีหน้านะครับและสามารถเข้าไปดูข่าวสารการท่องเที่ยวได้นะครับที่เพจประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับในนั้นก็จะมีเรื่องราวการท่องเที่ยวของทั้งจังหวัดเชียงใหม่อยู่เลยนะครับและวันนี้เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจ.หมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ